ลำดับต่อไปครับผมได้เรียนเชิญคุณณัฐวิทย์ธนกฤษศิริพัฒน์ครับประธานผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารยูมีพลัสครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมมีข่าวดีมาแจ้งนิดหน่อยนะด้วยความตื่นเต้นจากข้างใน คือรู้คนเดียวสองคนนี้มันไม่สนุกนะถ้ากับแบ่งปันบอกไปล่วงหน้านะครับ ใครคิดถึงอนาคตบ้างไหมครับ คิดเรื่องอะไรครับ โอ้รวย <laughs> โอเคครับ เอาสั้นๆเนี่ยนะ คือวันนี้เดี๋ยวขอให้ทุกท่านนะตั้งใจฟังนะ เพราะว่า อันนี้มันเป็นส่วนแรกเป็น step แรกนะครับของซูเปอร์ไมโครมิกที่ออกมานะครับ เราเรียกว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพของให้พืชอะนะครับนะซองเล็กๆเหล่านี้ประสิทธิภาพมันมหาศาลเหลือเกินนะครับนะความเข้มข้นมันสูงมากนะครับนะวันนี้ขอให้ท่านตั้งใจนะครับ แค่เป็นตัวอย่าง 5-6 เคสนะครับที่เข้ามาร่วมแบ่งปัน ผมใช้คำว่าเข้ามาร่วมแบ่งปันนะครับนะให้เกียรติทุกท่านนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้ออกมา นานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย ประมาณเดือนนิดๆเนาะ ประมาณเดือนนิดๆนะครับนะล็อตแรกล็อตสินค้าที่ผลิตไอ้ตัวเนี้ยนะ 5,000 กล่องนี้มันหมดไปแล้วนี่ล็อตที่2แล้วนะ <laughs> ล็อตที่2แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะตัวอย่างของพืชต่างๆนะครับที่นำมาวันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับยังมีอีกหลายสวนเหลือเกินนะครับนะในแต่ละพื้นที่ในแต่ละภาคที่นำไปใช้แล้วก็เก็บภาพกัน แล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์ในกลุ่มเนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับนะล้วนแล้วแต่ ชื่นชอบกับมันเนาะ แต่ผมกำลังจะบอกว่านอกจากวันนี้ที่เราเก็บเกี่ยวเรื่องพวกนี้แล้วทั้งหมดนะครับนะมันเป็นส่วนแรกเป็นด่านแรกนี่คือสารที่พืชกินทางใบเส้นเป็นหลักใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ ทางรากกินได้ไหม มันก็ได้ใช่ไหมฮะทำให้รากแข็งแรงอะไรต่างๆสามารถที่จะดูดซับดูดซึมได้ดีกว่าแต่ผมกำลังจะบอกว่าจากพื้นฐานของการให้ตัวนี้ออกตลาดมาก่อนนะทำตลาดไปสัก2 เดือนนะครับ แต่เดี๋ยวจะมี step 2ออกมา step 2เนี่ยเป็นลักษณะที่คุณสามารถที่จะกำหนดได้เลยว่าพืชจะออกใบออกดอกออกผลเก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่ นะ step 2นี่ใช้เขาเรียกว่าใช้เนี่ย3 สัปดาห์หรือ21 วันถึง1 เดือน1 ครั้งนะครับ กำลังจะบอกว่าความตื่นเต้นเนี่ยคือมันถูกสกัดมาจากแกนกลางของพืชกว่า10 ชนิด และอีกตัวหนึ่งที่สกัดออกมาเพื่อรวม mix ด้วยกันเนี่ยนะครับก็คือเกสรสกัดจากเกสรของพืชเนี่ยกว่า15 ชนิดที่เอามารวมกัน มันมีประโยชน์อะไรอะครับ นะจากแกนกลางของพืชบวกกับเกสรของพืชกว่า15ชนิดมารวมกันเมื่อ2ตัวรวมกันเนี่ยนะครับปกติพืชเนี่ยนะครับเวลามันแบ่งเซลล์พืชมันก็มีเซลล์เหมือนเราอะนะครับ70ถึง100ล้านล้านเซลล์ใช่ไหมครับอันนี้คือชีวิตของคนนะครับนะชีวิตของพืชก็เหมือนกันไม่ได้ต่างกันเขาก็เรียกว่าเป็นเซลล์เหมือนกันนะครับเซลล์ใน1วันของพืชต่อ1เซลล์ของพืชเนี่ยมันใช้เวลา24ชั่วโมงถ้าเรารู้จักวงจรของพืชเนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่รับแสงแดดปรุงอาหารผ่านกระบวนการของมันนะครับนะจนกระทั่งผ่านไปเวลากลางคืนมันคายออกคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับจนกระทั่งถึงเช้าวันใหม่ถ้าเราเข้าใจเรื่องเหล่านี้นะครับนะเราก็รู้ว่าพืช1เซลล์มันแตกตัวแค่1เซลล์ มันใช้เวลา24ชั่วโมง แต่เราจะทำให้มันขยาย เขาเรียกว่าย่นระยะเวลาไป24เท่าก็คือ1ชั่วโมงไม่ใช่1วัน นะฮะ นะมันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มันเกิดขึ้นนะผมนึกตื่นเต้นกับมันนะครับนะเคยเห็นไหมครับไร่อ้อยที่เคยปกตินะครับเราเอาค่ามาประมาณเอาถัวเฉลี่ยเอานะไร่อ้อย1ไร่ได้ไม่เกิน20ตันโดยเฉลี่ย อันนี้เอาถัวเฉลี่ยนะ ฮะไม่เกิน20ตัน แต่ถ้าเกิดทำให้1ไร่ของอ้อยได้มากกว่านั้นก็คือ30ถึง40ตัน ดีกว่าไหมครับ มันสำปะหลัง1กอปกติได้ประมาณสัก12ถึง15กิโลทำให้มันได้สัก3ถึง40กิโลดีกว่ากันไหมครับ เพราะฉะนั้นผลผลิตมันมหาศาลนะครับนะผมนึกตื่นเต้นกับมันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขอให้ทุกท่านทำตลาดตัวนี้ไว้เถอะนะครับออกไปเจอผู้คนนะวางแผนกับผู้คนไว้นะครับออกเจอตลาดมากเท่าไหร่ step 2ออกมานั่นก็คือประโยชน์ที่เกิดสูงสุดกับทุกๆท่านถูกไหมฮะนะแล้วผมกำลังจะบอกว่าหลังจากนั้นนะครับ step 2ประมาณเดือนหน้านะเพราะว่าขอให้งานนี้ผ่านไปก่อนนะครับขอให้งานนี้ผ่านไปก่อน เรา ใช้เวลากะตัวนั้นตัวที่ผมบอก step 2เนี่ยนะครับกว่า1ปีแล้วนะครับ คือไม่ดีเนี่ยไม่อยากออกมานึกภาพออกใช่ไหมครับนะฮะไม่ต้องการออกมาเราต้องการสิ่งที่มันดีที่สุดนะครับแล้วก็เกริ่น step 3ไว้เล็กน้อยนะครับนะต้นปีหน้า step 3หลังจากที่เราปูตลาดไป2 step แล้วเนี่ยนะครับ2ตัวแล้ว step 3เนี่ย อันนี้มโหฬาร นะฮะคำว่ามโหฬารของผมเนี่ยคือมาเริ่มต้นจากที่บ้านเลย นะไม่ใช่ในสวนละไม่ใช่ในไร่ในนาละเริ่มต้นจากที่บ้านเกี่ยวกับเรื่องของน้ำซึ่งในโลกนี้มันกว่า 70% เป็นเรื่องของน้ำถูกต้องไหมครับ ชีวิตร่างกายคนเราเนี่ยนะครับใน100ส่วนเป็นน้ำกี่ส่วนครับ เกินเป็น 70% ใช่ไหมครับพืชก็เช่นเดียวกันนะครับเนาะเอาลองนึกถึงต้นอ้อยเนี่ยร้านตรงเนี้ยเขาหีบกันมาใช่ไหมฮะหนึ่งลำหีบมาเป็นน้ำอ้อยเป็นน้ำส่วนใหญ่ใช่ไหมครับที่เหลือคือกากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นเหมือนทางติ๊บพูดเมื่อกี้นะครับทำเล็กๆไม่เป็นมันต้องทำใหญ่ๆใช่ไหมครับเราก็ต้องคิดการตลาดแบบใหญ่ๆเช่นกันใช่ไหมครับนะฮะ step 3เริ่มต้นจากที่บ้านเป็นเรื่องของน้ำนะครับนะตั้งแต่ท่อเมนนะที่บ้านแล้วนะฮะลงสู่ภาคอุตสาหกรรมทุกอย่างเลยครับแม้กระทั่งในรถในเรือได้หมดนะครับแล้วเข้าในสวนนะฮะสามารถที่ทำให้น้ำแตกตัวได้นะครับ จาก1ส่วนแตกตัวได้เพิ่มอีก6ส่วนเล็กลงไปอีก6มากกว่า6เท่าตัวเมื่อมันเล็กนะฮะลองคิดดูน้ำสนิมที่มันเหลืองๆนะฮะสีเหลืองๆส้มๆเนี่ยนะครับมันกลายเป็นน้ำใสสะอาดขึ้นมาสามารถที่จะรดทุกพื้นที่ได้ พืชดูดซึมได้ทันทีทันใดดีกว่าไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านต้อง คิดถึงตลาดตรงนี้ หลังจากทั้งหมดนะครับสินค้าทุกกลุ่มของบริษัทนะครับที่ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของกินของใช้แล้วแต่กลุ่ม cosmetic นะครับทั้งหมดที่ออกมา แม้กระทั่งกลุ่มเกษตร มันยังมีอีกวิชาหนึ่งที่ ผมโคตรตั้งใจเลยโดยส่วนตัวนะ คือวิชามองการตลาดของภาคในสินค้าทุกกลุ่ม มองเสร็จแล้วทำยังไงกับมันเมื่อทำยังไงกับมันแล้วทำให้มันเกิดก้อนใหญ่ขึ้นมาได้ยังไงเกิดภาคแบบเขาเรียกว่า เล็กให้มันกลายเป็นภาพใหญ่ได้ยังไง และต้องคิดยังไงทำกับมันยังไง นะครับไม่ต้องแบกของ ใช่ไหมฮะ ทำแบบให้มันเกิดรายได้เหมือนที่อาจารย์กฤษภัทรถามเมื่อกี้ใครต้องการรายได้มากกว่าเดือนละล้านเนี่ยนะครับจริงๆไม่ใช่เรื่องยากนะครับไม่ใช่เรื่องยากเราไม่ได้ใช้แรงกาย แต่สิ่งที่เราใช้และมีความจำเป็นในธุรกิจนี้จำเป็นอย่างยิ่งยวดก็คือว่าแล้วเราคิดไปทางไหนต่างหาก ใช่ไหมฮะอันนี้คือวิชาที่เดี๋ยวหลังจากงานนี้นะครับนะผมกำลังจะประมวลอยู่นะครับนะว่าเฮ้ยจะเอามาใช้ยังไงแล้วก็วางแผนเดินหน้าไปยังไงเนาะนะครับก็ฝากกันทุกท่านนะครับเนาะโอเค อันนั้นก็คือผมคลายความตื่นเต้นออกไปละบางส่วนนะครับที่เหลือขอให้ทุกท่านนะครับ ตั้งใจนะ ตื่นเต้นบ้างไหมครับเนี่ย ตื่นเต้นจนคุณนั่งเงียบเลยอ่ะ นะจริงๆคือท่านลองดูนะเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยนะครับขึ้นมา present นี่นะครับ มีคำถามถามเลยนะแต่เรามีเวลาให้เขา5 นาทีนะครับนะเขาก็ present สุดๆของเขาอะนะครับนะคำถามก็ให้ถามมาตอนท้ายถ้าเรามีเวลาเหลือเราจะให้ถามนะครับเพราะว่าผมอยากจะให้เข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อนนะฮะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูไม่ชอบเกษตรแต่ไม่อยากออกแดดเลยตัวดำอย่างเงี้ยคือถ้าคิดแบบนี้มันไม่รวยอย่างที่เขาบอกใช่ไหมครับมันไม่จำเป็นต้องออกไปตัวดำนะจริงๆผมก็ดำอยู่แล้วนะครับออกไปมันก็ไม่ได้ดำมากกว่านี้อยู่แล้ว บางคนมาพูดกับผมไม่อยากทำเกษตรเลยต้องออกไปตากแดดเข้าสวนนี่ตัวดำ บอกตัวดำจน กูยอมตัวดำแล้วรวยดีกว่าวะ เนาะ นะก็เอาละเป็นกำลังใจให้กับทุกๆกลุ่มแล้วก็ต้องขอบคุณทั้ง6กลุ่มใช่ปะ6กลุ่มวันนี้นะครับจริงๆมีมากกว่านี้นะครับมีมากกว่านี้ พกกาแฟไปนะครับนะปกติกาแฟสีดำประธานทิพย์บอกว่าถ้าพกกาแฟไปโดยเฉพาะมาโรน่านะฮะกินแล้วขาวกินแล้ววิ่งกินแล้วใสกินแล้วสดนะ นะพกไปด้วยเวลาถ่ายก็เอามาโรน่ากับปุ๋ยนี่แหละซูเปอร์ไมโครมิกเนี่ยคู่กันนะครับไม่ต้องกลัวแดดมาโรน่าช่วยคุณได้ <laughs> ซุปเปอร์ไมโครมิกช่วยพืชที่คุณกำลังยืนอยู่แต่มาโรน่า เอาวิตามินกันแดดโอเคนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับเต็มที่ครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านประธานทั้งสองท่านเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะถ้าเกิดเราออกแดดแล้วผิวเสียเราก็มาใช้สกินแคร์ของยูมีพลัสต่อดีไหมคะ